ภาษาไทย นี่คือเรื่องราวที่เล่าขานกันมานานหลายศตวรรษ เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกลักพาตัวไปจากวัดอรุณ เมื่อเธอหายตัวไปโลกทั้งใบก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ใครอยู่เบื้องหลังการลักพาตัวครั้งนี้ และเธอมีความลับอะไรที่ทำให้คนต้องตามล่าตัวเธอ ติดตามชมเรื่องราวทั้งหมดได้ในวิดีโอ รับรองว่าคุณจะตกตะลึงจนวินาทีสุดท้าย ณ ใจกลางวัดอรุณริมแม่น้ำเจ้าพระยา แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่ององค์พระปรางค์สีขาว สะท้อนประกายวับวาวจับตา อากาศเริ่มเย็นลงเล็กน้อย กลิ่นธูปและดอกไม้จางๆลอยมาตามลม เสียงผู้คนจอแจค่อยๆเงียบลง แพทองธารยืนอยู่ท่ามกลางลานกว้าง สายตาจับจ้องไปที่ลวดลายกระเบื้องที่ประดับประดาอย่างวิจิตรบรรจง รู้สึกถึงความสงบในจิตใจ จู่ๆเสียงแหวกอากาศก็ดังขึ้น ก้องกังวานไปทั่วบริเวณที่เงียบสงัด มีกลุ่มชายฉกรรจ์สวมชุดดำจำนวนหนึ่ง พุ่งตัวเข้ามาจากด้านข้าง ทุกคนในวัดต่างหยุดนิ่ง ตกตะลึงกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แพทองธารหันขวับด้วยความตกใจ ยังไม่ทันได้เอ่ยคำใดๆ ชายคนหนึ่งก็คว้าแขนของเธออย่างรวดเร็ว บีบแน่นจนรู้สึกเจ็บปวด เธอพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่แรงของพวกเขามีมากกว่า อีกคนเข้ามารวบตัวเธอจากด้านหลัง กระชากลากถูเธอออกไปอย่างไม่ยีดี เสียงรองเท้าที่ลากไปกับพื้นหินดังครืดๆ สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ เธอพยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในความวุ่นวาย ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว มองเห็นใบหน้าของผู้คนที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและสับสน ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเหลือ เหมือนถูกสะกดให้เป็นหุ่นขี้ผึ้ง ร่างของแพทองธารถูกลากผ่านลานวัดไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังทางออก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความทารุณและไร้ความปราณี เสื้อผ้าของเธอเปื้อนฝุ่นและรอยขีดข่วน แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นคือความรู้สึกสิ้นหวังที่เข้าเกาะกลุ่ม เธอหันกลับไปมององค์พระปรางค์เป็นครั้งสุดท้าย แสงอาทิตย์ยังคงสาดส่องลงมาอย่างไม่เปลี่ยนแปลง แต่บรรยากาศอันสงบสุขนั้นได้มลายหายไปแล้ว ความตื่นตระหนกที่ประตูทางออก เมื่อใกล้ถึงประตูวัด เสียงหวอของรถยนต์ก็ดังขึ้น บ่งบอกถึงการมาถึงของเจ้าหน้าที่ แต่ไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือเธอ กลับเป็นรถสีดำที่จอดรออยู่แล้ว ชายชุดดำเปิดประตูรถ และเหวี่ยงร่างของเธอเข้าไปข้างในอย่างรุนแรง แพทองธารล้มลงบนเบาะหลัง หัวของเธอฟาดกับกระจกอย่างแรง รู้สึกมึนงงไปชั่วขณะ ประตูรถปิดลงอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องยนต์คำราม รถพุ่งตัวออกจากลานวัดไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและความตกใจของผู้คนที่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ภายในรถมืดสลัว มีเพียงแสงไฟจากถนนที่สาดเข้ามาเป็นช่วงๆ ทำให้มองเห็นเงาของชายชุดดำที่นั่งอยู่ด้านหน้า พวกเขาไม่มีใครพูดอะไรเลย ความเงียบนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงใดๆ แพทองธารพยายามรวบรวมสติ ลมหายใจของเธอสั่นเครือ หัวใจเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ เธอไม่รู้ว่ากำลังจะถูกพาไปที่ไหน และทำไมถึงต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเธอ คำถามมากมายผุดขึ้นในสมอง แต่ไม่มีคำตอบใดๆเลย เธอรู้สึกเหมือนถูกพรากไปจากโลกที่คุ้นเคย และถูกโยนเข้าไปในความมืดมิดที่ไม่รู้จัก รถยังคงแล่นต่อไป เร็วขึ้นเรื่อยๆ ห่างจากวัดอรุณออกไปทุกที ทิ้งไว้เพียงภาพขององค์พระปรางค์ที่ค่อยๆเลือนหายไปในความมืด และคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจของทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นั้น การเดินทางนี้กำลังจะพาเธอไปพบกับอะไร ไม่มีใครรู้ แพทองธารถูกรถพาไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย นอกหน้าต่างรถมีแต่แสงไฟจากถนนที่สว่างวาบ สลับกับความมืดที่ปกคลุมสองข้างทาง ความหวาดกลัวเริ่มจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความสงสัยและความมุ่งมั่น เธอตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้ และจะหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นรถก็ชะลอความเร็วลง แล้วเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆที่มืดสนิท มองไม่เห็นอาคารหรือสิ่งก่อสร้างใดๆ มีเพียงต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขา บดบังแสงไฟจนมืดมิด รถหยุดลงตรงหน้าประตูเหล็กบานใหญ่ ที่ดูเก่าและมีสนิมเกาะ ดูเหมือนเป็นทางเข้าของโกดังร้าง ชายชุดดำคนหนึ่งลงจากรถ เดินไปเปิดประตูเหล็ก เสียงโลหะเสียดสีกันดังครืดคราดน่าขนลุก จากนั้นรถก็แล่นเข้าไปด้านใน แล้วหยุดนิ่งอีกครั้งในลานกว้างๆ ที่มีแสงไฟสีส้มสลัวๆส่องลงมาจากด้านบน ทำให้เห็นภาพของอาคารเก่าๆที่มีหน้าต่างปิดสนิท บรรยากาศวังเวงจนขนลุก เมื่อประตูรถเปิดออก ชายชุดดำคนเดิมก็ดึงแขนของเธอให้ลงจากรถ แพทองธารรวบรวมความกล้า แล้วเงยหน้ามองชายคนนั้น เธอเห็นใบหน้าของเขาได้ไม่ชัดนัก เพราะเขาใส่หมวกแก๊ปที่ปิดบังส่วนใหญ่ แต่ดวงตาของเขานั้นเย็นชาและว่างเปล่า ราวกับไม่ใช่มนุษย์ เขาไม่พูดอะไรเลย เพียงแค่ผลักเธอให้เดินนำหน้า แพทองธารเดินตามเขาเข้าไปในอาคาร กลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นไม่ลอยมาแตะจมูก ผนังด้านในเต็มไปด้วยคราบสกปรกและใยแมงมุม พื้นคอนกรีตเย็นเฉียบและชื้นแฉะ เมื่อเดินผ่านห้องโถงกว้างๆ เธอมองเห็นแสงไฟที่ลอดออกมาจากใต้ประตูห้องหนึ่ง ชายชุดดำเปิดประตูเข้าไป แล้วผลักเธอให้เข้าไปข้างใน แพทองธารสะดุดล้มลงกับพื้น ทันใดนั้นประตูก็ปิดลง ล็อกเสียงดัง แกรก เธอเงยหน้าขึ้นมอง ในห้องนั้นมีชายอีกคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ เขาเป็นชายสูงวัย มีเส้นผมสีดอกเลาและหนวดเคราสีขาว เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงขายาว ท่าทางสงบเงียบผิดกับบรรยากาศโดยรอบ ชายชราผู้นั้นมองมาที่เธอด้วยสายตาที่ลึกล้ำ ราวกับกำลังมองทะลุเข้าไปในจิตใจของเธอ เขายกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ชายชุดดำออกไป เมื่อประตูถูกปิดลงอีกครั้ง ความเงียบก็เข้าปกคลุมห้องทั้งห้อง ชายชราลุกขึ้นจากเก้าอี้ แล้วเดินมาหยุดตรงหน้าแพทองธาร เขายื่นมือมาช่วยพยุงเธอขึ้น แพทองธารลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ยอมให้เขาช่วยพยุง เธอปัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้า แล้วจ้องมองใบหน้าของเขาอย่างตั้งใจ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตาของเขากลับเปี่ยมไปด้วยความเมตตา คุณคือใคร แพทองธารถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชายชรายิ้มอย่างอ่อนโยน ผมคือคนที่รอคุณมานานแล้ว คำตอบของเขาทำให้เธอสับสนยิ่งกว่าเดิม คุณต้องการอะไรจากฉัน ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณ เขาตอบ แต่ผมจะให้บางอย่างกับคุณ เขาเดินไปที่โต๊ะไม้เก่าๆตัวหนึ่ง แล้วหยิบสมุดเล่มเล็กๆที่วางอยู่บนนั้นขึ้นมา เขาเปิดสมุดออก และวางลงตรงหน้าเธอ นี่คือเรื่องราวของคุณ เขากล่าว แพทองธารก้มลงมองสมุดเล่มนั้น บนหน้าแรกเขียนว่า บันทึกแห่งการเดินทาง เธอมองหน้าชายชราอย่างไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ เธอกล่าว บันทึกเล่มนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ เขาตอบ และทำไมคุณถึงถูกพามาที่นี่ เขานั่งลงบนเก้าอี้ แล้วยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้เธอนั่งลงด้วย แพทองธารทำตามที่เขาบอก เธอนั่งลงบนพื้นเย็นๆ แล้วก้มลงมองสมุดเล่มนั้นอีกครั้ง เธอเปิดหน้าต่อไป แล้วก็ต้องตกตะลึง เมื่อเห็นภาพวาดที่ดูคุ้นตา ภาพวาดนั้นคือภาพของวัดอรุณ มีรูปเธอวาดอยู่ตรงกลาง ภาพวาดนั้นสวยงามราวกับภาพถ่าย แต่สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจคือรายละเอียดที่แม่นยำ ราวกับจิตรกรได้เห็นเหตุการณ์จริง เธอพลิกหน้าต่อไป ภาพวาดอีกภาพปรากฏขึ้น เป็นภาพรถยนต์สีดำที่เธอนั่งอยู่ และมีใบหน้าของชายชุดดำวาดอยู่ด้วย ทุกอย่างในสมุดเล่มนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวของเธอเอง ตั้งแต่ต้นจนจบ เธอเงยหน้าขึ้นมองชายชรา แล้วก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อเห็นแววตาของเขาที่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย เรื่องราวในสมุดเล่มนี้มันเป็นความจริงหรือคะ เธอถาม มันคือความจริง เขาตอบ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงเท่านั้น เขาถอนหายใจยาวๆ ความจริงทั้งหมดมันน่ากลัวกว่าที่คุณคิด คำพูดของเขาทำให้แพทองธารรู้สึกหนาวสะท้านไปถึงขั้วหัวใจ เธอรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่เคยรู้จัก โลกที่เต็มไปด้วยความลับและความมืดมน โลกที่เธอไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป เธอปิดสมุดลง และวางลงบนพื้น ฉันไม่พร้อมที่จะรู้ความจริงทั้งหมด เธอพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ ชายชราลุกขึ้นจากเก้าอี้ แล้วเดินมาหยุดตรงหน้าเธอ เขาใช้มือที่เหี่ยวย่นลูบศีรษะของเธอเบาๆ ไม่เป็นไร เขากล่าว คุณจะมีเวลาเหลือเฟือที่จะเรียนรู้มัน แต่ตอนนี้คุณต้องพักผ่อนก่อน เขาสั่งให้ชายชุดดำนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาให้เธอ และพาเธอไปยังห้องพักอีกห้องหนึ่ง แพทองธารเดินตามเขาไปอย่างว่างเปล่า สมองของเธอเต็มไปด้วยคำถามมากมาย และภาพในสมุดเล่มนั้นก็ยังคงติดตาเธออยู่ไม่หาย เธอไม่รู้ว่าอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งเดียวที่เธอรู้คือ ชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปตลอดกาลแล้ว ภายในห้องพักที่ชายชราจัดเตรียมไว้ให้แพทองธารทิ้งตัวลงบนเตียง ผ้าปูที่นอนสีขาวสะอาดตาตัดกับความมืดมิดในจิตใจของเธอ เธอไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เธอเพียงแค่เหม่อมองไปยังเพดานห้องที่ว่างเปล่า ความเหนื่อยล้าทางร่างกายและจิตใจทำให้เธอหลับไปในที่สุด เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา แพทองธารรู้สึกสดชื่นขึ้นเล็กน้อย แต่ความทรงจำของเหตุการณ์เมื่อวานก็ย้อนกลับมา เธอเดินไปที่โต๊ะข้างเตียง พบว่ามีเสื้อผ้าชุดใหม่พับวางไว้อย่างเรียบร้อย เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดินออกจากห้องไป ทันใดนั้นมีชายชุดดำคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เขาพยักหน้าให้เธอตามเขาไป เธอรู้สึกถึงความสงสัยแต่ก็ยอมทำตามอย่างว่าง่าย ชายชุดดำพาเธอไปที่ห้องรับประทานอาหาร ในห้องนั้นมีโต๊ะขนาดใหญ่ตั้งอยู่ และมีอาหารเช้ามากมายวางอยู่บนโต๊ะ ชายชรานั่งอยู่ที่หัวโต๊ะ เขายิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน นั่งลงเถอะ เขากล่าว แพทองธารนั่งลงตรงข้ามกับเขา บรรยากาศในห้องรับประทานอาหารดูผ่อนคลาย ราวกับว่าไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น คุณต้องการอะไรจากฉันกันแน่แพทองธารถามอีกครั้ง ชายชรายิ้ม ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเขากล่าว แต่ผมจะให้คุณได้เลือกเอง เขายกแก้วกาแฟขึ้นจิบ แล้วพูดต่อว่า โลกที่คุณรู้จักกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป และคุณคือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั้น คำพูดของเขาทำให้แพทองธารรู้สึกสับสน คุณหมายความว่ายังไงเธอถาม คุณคือผู้ที่จะนำพาโลกไปสู่อนาคตที่สดใสเขาตอบ หรือนำพาโลกไปสู่ความมืดมิด เขาชี้ไปที่สมุดบันทึกที่วางอยู่ข้างจานของเธอ สมุดเล่มนั้นคือคำทำนายเขาอธิบาย มันได้บันทึกเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโลกจนถึงจุดสิ้นสุด แพทองธารหยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายของสมุดว่างเปล่า ไม่มีตัวอักษรหรือภาพวาดใดๆทำไมหน้าสุดท้ายถึงว่างเปล่าเธอถาม เพราะมันยังไม่ได้ถูกเขียนชายชราตอบ อนาคตยังไม่ได้ถูกกำหนดไว้ คุณคือคนที่จะกำหนดอนาคตนั้นเอง เขาจ้องมองดวงตาของเธออย่างลึกล้ำ คุณมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเขาพูด คุณมีอำนาจที่จะแก้ไขความผิดพลาดในอดีต และสร้างอนาคตที่คุณต้องการ แพทองธารสับสนกับคำพูดของเขา เธอไม่เข้าใจว่าเธอมีอำนาจอะไร และเธอจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ฉันไม่มีพลังวิเศษอะไรเธอพูด ชายชราหัวเราะเบาๆพลังของคุณไม่ได้มาจากเวทมนต์เขากล่าว พลังของคุณมาจากความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณมองเห็นความจริงที่ถูกซ่อนไว้ แพทองธารรู้สึกเหมือนกำลังฟังเรื่องราวในหนัง แต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอกลับดูเหมือนเป็นเรื่องจริง ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรเธอพูด คุณจะรู้เองในไม่ช้าเขาตอบ แต่ตอนนี้คุณต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เขาบอกให้เธอกินอาหารเช้าให้หมด แล้วพาเธอเดินออกไปจากห้อง เมื่อเดินออกมาจากอาคาร แพทองธารเห็นว่าบริเวณรอบๆเป็นป่าขนาดใหญ่ ต้นไม้สูงใหญ่เรียงรายเป็นแถว มองดูแล้วไม่มีทางออกไปได้ง่ายๆเราอยู่ที่ไหนเธอถาม ในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกชายชราตอบ ในที่แห่งนี้ไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้ แพทองธารรู้สึกถึงความปลอดภัยที่เขาบอก แต่ในใจลึกๆกลับรู้สึกถึงความไม่มั่นคง เธอไม่รู้ว่าชายชราคนนี้คือใคร และเขาต้องการอะไรจากเธอ เธอรู้เพียงว่าชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปแล้ว และไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมได้อีกต่อไป เมื่อเดินไปถึงลานกว้างๆ เธอเห็นชายชุดดำอีกคนหนึ่งกำลังฝึกซ้อมอยู่ พวกเขาดูคล่องแคล่วและแข็งแรง ราวกับเป็นทหารที่ถูกฝึกมาอย่างดี ชายชราหันมามองเธอ คุณจะได้เรียนรู้จากพวกเขา เขากล่าว คุณจะได้เรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของคุณ และคุณจะได้เรียนรู้ที่จะต่อสู้ แพทองธารมองดูชายชุดดำที่กำลังฝึกซ้อม แล้วมองไปที่ชายชราที่ยืนอยู่ข้างๆ เธอไม่รู้ว่าอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เธอต้องเผชิญหน้ากับความจริง และเรียนรู้ที่จะควบคุมโชคชะตาของตัวเอง เธอถอนหายใจยาวๆ แล้วเดินเข้าไปหาชายชุดดำที่กำลังฝึกซ้อมอยู่ ชายชรามองดูเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เขารู้ว่าการเดินทางของแพทองธารเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล หลังจากผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงในที่ลับแห่งนั้นแพทองธารได้กลายเป็นคนใหม่เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่หญิงสาวที่ถูกลากตัวมาจากวัดอีกต่อไปแต่เป็นนักสู้ที่เชี่ยวชาญทั้งในด้านยุทธวิธีและการใช้พลังภายในที่เพิ่งค้นพบ วันหนึ่งชายชราเรียกเธอเข้ามาในห้องทำงานของเขาที่นั่นมีแผนที่ขนาดใหญ่กางอยู่บนโต๊ะแผนที่แสดงให้เห็นถึงจุดวิกฤตต่างๆทั่วโลกพร้อมทั้งระบุถึงความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้น ถึงเวลาแล้วแพทองธารชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังหน้าที่ของคุณไม่ใช่การต่อสู้เพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องโลกใบนี้ เขายื่นสมุดบันทึกเล่มเดิมให้เธอหน้าสุดท้ายที่เคยว่างเปล่าบัดนี้มีภาพวาดปรากฏขึ้นเป็นภาพของเธอที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของหอคอยแห่งหนึ่งในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีเธอสวมชุดเกราะที่ส่องประกายและถือคบไฟที่กำลังลุกโชน แพทองธารมองภาพนั้นด้วยความมุ่งมั่นเธอรู้ว่าภารกิจนี้คือชะตากรรมที่เธอต้องเผชิญหน้าเธอพยักหน้าให้ชายชราเป็นสัญญาณว่าพร้อมแล้ว เราจะกลับไปที่กรุงเทพเธอกล่าวและฉันจะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก การกลับสู่เมือง กรุงเทพยามค่ำคืนยังคงคึกคักไปด้วยแสงสีและชีวิตชีวาแต่เบื้องหลังความศิวิไลซ์นั้นเต็มไปด้วยความลับและความขัดแย้งที่รอวันปะทุแพทองธารกลับมาพร้อมกับทีมที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีทุกคนมีความสามารถพิเศษและพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากชายชรา การปรากฏตัวของแพทองธารในที่สาธารณะอีกครั้งสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนที่เคยคิดว่าเธอหายไปตลอดกาลแต่คราวนี้เธอไม่ได้มาในฐานะหญิงสาวที่อ่อนแออีกแล้วแต่เป็นผู้นำที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและอำนาจเธอเดินนำทีมไปยังจุดหมายปลายทางที่กำหนดไว้ในสมุดบันทึกนั่นคือหอคอยแห่งหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง ในที่สุดการเดินทางของแพทองธารก็มาถึงจุดสิ้นสุดบนยอดหอคอยแห่งนั้น เธอยืนมองวิวเมืองเบื้องล่างด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งความหวังและความกลัวแต่ก็มีความมุ่งมั่นที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเธอยกมือขึ้นถือคบไฟที่พร้อมจะจุดประกายให้แก่โลกใบนี้ แสงจากคบไฟที่เธอถืออยู่เริ่มสว่างไสวเปลวไฟสีทองเปล่งประกายไปทั่วท้องฟ้าแสดงให้เห็นถึงแสงแห่งความหวังที่จะนำพาโลกไปสู่อนาคตที่สดใส แพทองธารรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่เท่านั้นการเดินทางของเธอยังอีกยาวไกลและอุปสรรคอีกมากมายที่รออยู่ข้างหน้าแต่ในใจของเธอไม่มีความลังเลอีกต่อไปเพราะเธอได้ค้นพบแล้วว่าแท้จริงแล้วพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่พลังวิเศษใดๆแต่อยู่ที่หัวใจที่มุ่งมั่นที่จะทำเพื่อผู้อื่นนั่นเอง